สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Pokemon Unite นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาดูโปเกมอนใหม่นะครับ เข้าเซิร์ฟ test นะครับโปเกมอนโฮโอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน โอเค ก็โฮโอนะครับ เข้ามาเซิร์ฟทดสอบให้เราทดลองการใช้ Move Skill กัน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการใช้ Move Skill Set นะครับของโฮโอกันนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมอ่ะโอเค ไปดูกันเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับโฮโอนะครับผมก็เป็นตัวตีกายภาพนะครับ ก็เป็นในส่วนของสายนะครับสายแท้งนะครับ Defender นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค ก็มาดู stat พื้นฐานนะครับของโฮโอกันก่อนนะฮะโฮโอเนี่ยนะครับมี offense นะครับโจมตีที่ สาม ดาวนะครับ ความถึกอยู่ที่ สี่ ดาวเลย ความคล่องตัวอยู่ที่ สอง ดาว สกอร์หนึ่งแล้วก็ support สามนะครับผม โอเค เราไปดูกันในส่วนของท่า skill โจมตีกันแล้วกัน ในส่วนของ Basic Attack นะครับ ก็จะมีการเด้งเลือดด้วยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เวลาเราชาร์จนะครับ โจมตีศัตรูเนี่ยจะมีการดูดเลือดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตรงนี้นะ เออ ถือว่าดีมากๆเลยนะ ตรงนี้สำหรับการใช้ Basic Attack โอเค เราไปดูในส่วนของ Move Skill Set นะครับ ในอ่าในส่วนของฉากแบบทดสอบกันดีกว่านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของการโจมตีแบบปกติกันนะครับ แบบ Basic Attack นะฮะ อ่ะ ตีไป หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะเป็นการพ่นไฟใน step สาม แล้วก็ damage แรงขึ้นปะพ่นเป็นวงกว้างด้วยนะ อ่ะ ก็มาเริ่มกันในส่วนของ skill โจมตีพื้นฐานกัน ก็จะมี Safeguard กับ Tailwind Safeguard เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานแล้วเนี่ย เราจะโดน damage ครั้งแรกนะครับ เบาลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือถึกขึ้นนั่นแหละ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะตีก่อน อันนี้หนีใช่ไหมอ่ะตียาจีรอนก็ได้ครับ อ่ะลองดูครับ damage ที่ทำใส่ยาจีรอน อ่ะเท่าไหร่แปดสิบ แปดสิบอ่ะถ้าเราใช้ Safeguard จะเหลือสี่สิบเห็นไหมครับ มันจะเหลือสี่สิบ damage แรกนะ เห็นปะอ่าโอเค ต่อมาท่า Tailwind เนี่ยจะเป็นท่ายิงลมใส่เป้าหมายครับปุ้ม ถ้าเราวิ่งไปตามเส้นทางลมแต่เราเดินเร็วขึ้นปะอ่า ในทางกลับกันเนี่ยศัตรูเนี่ยถ้าเกิดว่าเดินมาทางเส้นลมนะนะนี่ครับมันจะเดินช้าลงเห็นปะมันจะ slow motion เห็นปะเห็นปะเห็นปะมันจะช้าลงตามเส้นทางลมตรงนี้แค่นี้เองนะครับ เป็นทางตรงข้ามกันเฉยๆเนาะตรงนี้ อ่ะโอเค เราไปดู move skill set กันนะครับของ โอ เราไปดูเซตแรกกันก่อนนะครับ ก็เริ่มกันที่นะครับในส่วนของท่า fly กันไหมหรือ flame thrower ก่อนนะครับอ่ะ flame thrower ก่อนละกันอ่ะสำหรับ skill flame thrower ก็จะเป็นการพ่นไฟนะครับพ่นไฟใส่ศัตรูนะให้ดูกัน นี่ อ่ะมันจะมีเกจชาร์จด้านบนเห็นไหมครับ อ่ะถ้าเราแบบว่าเราชาร์จพ่นไฟระยะยาวเลยแบบเต็มหลอดอะ cooldown อยู่ที่หกวิแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงแค่แป๊บเดียวเราชาร์จแค่แป๊บเดียวนะครับดูนะ เนี่ย cooldown จะแค่วิเดียวมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้นะครับพ่นไฟ Flamethrower นานแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราพ่นนาน cooldown ก็นานขึ้นแค่นั้นเองเห็นไหมครับเนี่ย นะสองวิเห็นไหม ถ้าเต็มหลอดเลยคือหกวิเอาง่ายๆเลย เห็นไหม การพ่นไฟสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากเลยเห็นไหมหกวิประมาณนี้ถือว่าดีนะครับ skill นี้ขึ้นอยู่กับ cooldown เลยขึ้นอยู่กับการชาร์จเลยนะครับ เออ ในส่วนของ Flamethrower Plus เดี๋ยวเราจะพูดถึงในอ่า รอบถัดไปนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีก move skill set หนึ่งของมัน อ่ะ move นี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้เป็นท่าอ่า Fire Spin นะครับสำหรับ Fire Spin เนี่ยก็จะเป็นวงล้อไฟนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นไหมครับวงล้อไฟนี่ เห็นครับมีเกจด้านบนนะครับเป็นเกจที่อ่าจะเป็นการใช้งานพอเกจมันเต็มปุ๊บมันก็จะระเบิดอัตโนมัติ เวลาเราใช้กรงล้อไฟเนี่ยนะครับมันจะได้รับในส่วนของโล่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผมเอา cooldown ก่อน นี่ครับ มันจะได้โล่ด้วยเห็นปะเห็นได้โล่สองขีดเลยเห็นปะ อ่ะเรามาดูเอฟเฟกต์ที่ศัตรูโดนกันบ้างนะครับศัตรูเนี่ยเมื่อเราโดนแล้วเนี่ยนะครับ มันจะ slow ด้วยนะครับเดี๋ยวดู เนี่ยปะมันจะ slow ปะอ่ะมันจะ slow motion ปะ เป็นวงเป็นแบบ เอ โอ อี ด้วยนะฮะดูดิ ได้ทั้งโล่นะครับได้ทั้งเกาะแล้วก็ระเบิดตัวเอง เออเห็นไหมประมาณนั้นถือว่าแรงมากนะครับ skill นี้ Flamethrower กับ Fire Spin นะครับ control กันค่อนข้างดีนะครับผม อ่ะต่อมาเราไปดูในส่วนของ Flamethrower Plus กับอ่า Fire Spin Plus กันบ้างนะครับ อ่ะพูดถึง Unite Move ก่อนดีกว่านะสำหรับ Unite Move เนี่ยนะครับมันจะใช้ก็ต่อเมื่อมีเพื่อนๆนะครับอยู่ในวงล้อมนะครับสำหรับอ่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับสำหรับ skill นะครับ Unite Move เนี่ยนะครับหลักๆเลยก็คือ มันจะทำให้เพื่อนนะครับในทีมนะครับที่น็อกอะระหว่างตรงนั้นเลยแล้วเขาฟื้นคืนชีพได้เลยนะครับถือว่าดีมากนะครับแต่ว่ามันใช้ในการอ่ามาใช้ เอ โอ เอส นะครับในการจ่ายค่าชุบชีวิตนะฮะ นี่ครับ เนี่ยมันจะเขียนบอกเลย อ่ะไปเดี๋ยวจัดการเจ้านี้ก่อน ต่อมาครับเราไปดูในส่วนของ Flamethrower Plus กับ Fire Spin Plus กันนะฮะ สำหรับ Flamethrower Plus นะฮะหลักๆเลยนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคืออ่ามันจะดูดเลือดศัตรูได้เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ศัตรูก็จะมี stack เผาไหม้แล้วก็ slow นะฮะ นะครับ นะครับติดเผาไหม้เห็นไหมครับ slow ด้วย นานจัดจัด โคตรดีนะครับ skill นี้ แรงมากเลยครับดูดิ ต่อมา Fire Spin Plus เนี่ยนะครับสำหรับ Fire Spin บวกหรือ Fire Spin Plus ก็คือ ถ้าเราโดนโจมตีเนี่ยนะครับเกราะมันจะระเบิดอัตโนมัติอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันหน่อย เมื่อกี้ตอนเป็น Fire Spin ปกติมันจะไม่โดนนะ อ่ะอยู่นะครับมันจะระเบิดไหม อ่ะแกงก้า โอ้ระเบิดจริงครับระเบิดจริงเนี่ยพอเราโดน damage ระเบิดจริง ตุ้ม อืม ไป นี่โดนไปเลย อ่าโอเคเราไปดู move skill set อีกสายหนึ่งกันนะครับไปดูกันเลยอ่าอีก move skill set สายหนึ่งเนี่ยจะเป็นสายบินโจมตีนะก็เริ่มกันที่ อ่าท่า fly ก่อนแล้วกันท่า fly เนี่ยก็จะเป็นการที่เราอ่าลอยขึ้นนะครับข้ามสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะเออตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถโจมตีได้ด้วย เห็นไหมครับอ่าเราสามารถกดโจมตีได้เลยนะครับผมเอาปิด cooldown ก่อนนี่ครับดูนะ โดดหอกขึ้นมาแล้วถ้าเกิดเรากดโจมตีครับมันก็จะลงมาโจมตีศัตรูแบบนี้โอเคไหมฟึบ เอาไว้หนีเอาไว้สู้เอาไว้ซุ่มตีก็ได้นะครับตรงนี้นะ เออ อ่าประมาณนี้เนาะ ฟึบ อืม ฟึบลอย อืมโอเค ตีเป็นกลุ่มได้ด้วยนะครับอืมโอเค อย่างเงี้ยครับ อืมโอเคนะ โอเคประมาณนี้ ได้เลือดด้วยนะครับเด้งเลือดด้วยนะครับ ต่อมานะครับอีกสายหนึ่งนะครับ อีก skill หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Sky Tag นะครับผมอ่ะ Sky Tag ก็จะเป็นหมุนเป็นวงไฟให้ดูนะ ฟึบ นี่แล้วก็ลงจอดได้ด้วย เลือกทิศทางลงจอดได้นะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ศัตรูที่มาเดินอยู่ในวงล้อไฟเนี่ยก็จะติดเผาไหม้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ได้ดูดเลือดด้วยตรงนี้ ถือว่าดีมากเลยครับทำ damage ทั้งตอนเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ทำ damage ที่พื้นด้วย เดี๋ยวให้ดูสวยๆหน่อย นี่ครับ เนี่ยโดนไหมโดน damage ตั้งแต่ตอนที่เคลื่อนที่เลย นะครับติดเผาไหม้นะโดนนะดูดิดูดิปักปักปักเห็นไหม เออเห็นไหม โดนเห็นไหมครับ ต้องเอาข้างๆหน่อยต้องเล็งดีๆ มันจะเป็น damage ต่อเนื่องนะแต่ว่าอยู่ที่การเล็งของคนใช้ด้วย ฟึบ อ่าเงี้ยโดนตลอดเห็นไหมปึ๊บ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 เห็นไหม เออ อ่ะโอเคต่อมานะครับก็ไปดูนะครับอัปเกรดกัน เป็นส่วนของท่า plus กันบ้าง อ่ะเราไปดูกันที่นะครับ Sky Attack Plus กันก่อนก็จะมีดูดเลือดเพิ่มเติมนะครับ ถ้าศัตรูอยู่ที่รอยไฟนะครับเดี๋ยวดูก่อนอ่ะไปดู อ่ะ อ๋อ จริงด้วยครับ อืม เดี๋ยวทำให้เลือดเหลือน้อยก่อน โอเค อ่ะ ลองนะเอ้ย เด้งเลือดจริง นะครับ ฟึบ อ๋อ มีดูดเลือดจริงด้วยครับ อ่ะ อ๋อ โอเค อ่ะ แจ่มเลยครับ ถือว่าดีมากครับ เมื่อศัตรูมาอยู่ตรงรอยไฟมันก็จะได้เลือดด้วยนะ ต่อมาถ้า fly นะครับ อ๋อ โอ้นี่ลอยเหมือนจะลอยได้นานขึ้นนะ โอ้โห แล้วก็กำหนดจุดลงได้ตามสะดวกเลยนะครับตรงนี้ ผมว่าสายนี้จะเป็นสายทำ damage มากกว่าสายเมื่อกี้นะ นะโอเค อ่ะหลักๆนะครับสำหรับโฮโอก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวไปบินโฉบที่เป็นฝูงโปเกมอนดีกว่า ครับเล็งก่อนนะ ไล่ไป ฟึบ โอ้โห ดูครับ damage แม่งโคตรหนักเลย ชาร์จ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 ไว้ชาร์จไว้ชาร์จไว้ โหเด้งเลือดอย่างเยอะเลยอะดูดิระหว่างที่กำลังชาร์จอยู่อะนะครับ อือหือ ฟึบเขาให้ครับอือหือ โอ้โห damage ต่อเนื่องครับมีดูดเลือดด้วยมีเผาไหม้ด้วยโคตรเจ๋งอะ ดูครับอือหือ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับไปลองเล่นดูนะครับในเซิร์ฟ test นะ